แช่เผื่อ ให้หายปวดหลังจ้ะ เออ พี่ได้ยิน พี่ได้ยินน้องออยพูดอยู่ บอกน้องออยเดี๋ยวลง ลงไปก็จะไปแช่น้ำปวดหลัง เขาก็บ่ทันได้กิน กินแต่นม โอ้ย อยากกินได้คือน้องออยเด้ คือสิหุ่นคือสิดี คือสิเชฟบะตาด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 าเอวยี่สิบหกอกสามสิบห้าแม่นบ่ล้านสิบาน แข็ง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 พะนาว่าซั่นว่า เอ้า ไอติมแม่มันอยู่ในห้องฟิตมันก็ต้องแข็งตัว อันนี้ว่าซั่นคลิปกินยามใดว่าซั่นโอ้ยมีแต่คนท้วงว่ากินคือสิเป็นตาแซ่บแท้เนาะว่าซั่นบ่แซ่บสิไปไสน้องออยสวัสดีครับ จากคุณพี่สงัด พี่สงัดพี่สงัดอย่าลืมเด้อวันที่สามสิบขึ้นมาตั้งหานน้ำกันมานั่งส้นกันส้นกันเห็นเห็นนี่มาม่วนกันเข้าดาววันที่สามสิบด้าผู้ใดผู้ใดผู้ใดนอกก่อนกันรับค่าเวทีละกินแต่นมกับนม กินแต่นมกับน้ำชานะ นั่น นั่นยิงยาวฉลองให้พี่สุ พี่สุสู้ตายสันว่าเบ้อ <laughs> อันมูหรือจ้าเหรอน้องอ้อยน่ะนะฮะถามเนี่ย <laughs> หยอกหยอกเขาเล่นดีร้ายพี่สงัดบัดเจ้าของบัดเจ้าของถือหยอกเขามาอีหลีไปบ่เป็นแม่พี่สงัด <laughs> ย่านตาย <laughs> ย่านตาย <laughs> หมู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 ว่าซั่นเพื่อนไปไปหอบแก้มโคกมาจากเดนมาร์กจ้ะว่าซั่นว่าแม่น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 อืมอัญญาสวัสดีจ้าอัญญาเอ้าอัญญาคือมีลูกกุญแจป่ะอัญญาเอออัญญาปกติอัญญาบอกบ่เอาลูกกุญแจว่ามันเลยอันนี้คือมีลูกกุญแจว่ะงงอยู่เด้กดไลค์ให้แล้วเด้อเด้อพี่สุจ้าจ้าขอบใจหลายๆอ่าหนึ่งหนึ่งเสื้อใส่ไหมสอง สองกกกกกน ใส่ไหม สาม ไม่ได้สวมอะไรเลย สี่ มีเฮ้น้องออย แปลแปลแปลบ่เข้าใจอันนี้บ่เข้าใจบ่เข้าใจอยากเข้าใจอยู่แปลมาแปลมาหึสี่ถูกหมดทุกข้อน้องออย ตอบหน่อย น้องออยตอบมาเร็วๆแปลว่าอิหยังหนึ่งเสื้อใส่อ๋อหนึ่งเสื้อใส่ไหมสองกางเกงกางเกงในใส่ไหมสามไม่ไม่ได้สวมอะไรเลยสี่ถูกหมดทุกข้อ น้องออยตอบมาหน่อยว่าสันว่า โอ้ยอาบน้ำหลานสีบานผู้ใดสิไปอาบน้ำทั้งกางเกงในเดี๋ยวนี้ถามแน่เป็นบ้าติหนูถาม หนูถามน้องแช่น้ำอุ่นไหมว่าสันว่าว้ายแช่น้ำอุ่นมันกะซ้ำอาบน้ำคือกัน ผู้ใดสิเป็นบ้าไปใส่กางเกงในลงแช่อยู่นี่นั่นเห็นบ่นั่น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 เขาตอบมาแล้วนั่นตอบสี่ถูกหมดทุกข้อเลยเห็นบ่นั่นน่ะนะอุ้ยนั่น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 ตอบแล้วว่าสันว่า พี่วรช่องทำเสร็จแล้วใช่ไหมกับข้าวอุ่นเสร็จแล้ว